ผลสำเร็จของระบบส่งเสริมการเกษตร กาแฟตำบลชนแดน โดยสำนักงานเกษตรอำเภอสองแควจังหวัดน่าน กาแฟเป็นเครื่องดื่มเคียงคู่กับวิถีชีวิตคนไทย และคนไทยรู้จักกันดี กาแฟไม่เฉพาะการผลิตผลสดจากเกษตรกรเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการสร้างอาชีพให้แก่กิจการขายกาแฟในรูปแบบต่างๆ และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องจากกาแฟทั้งในเมืองและชนบทเข้าไปถึงหมู่บ้าน จึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ที่เริ่มจากฐานการผลิตของเกษตรกร แม้ประเทศไทยจะผลิตกาแฟส่งไปขายต่างประเทศ รวมทั้งบริโภคภายในประเทศ แต่ปริมาณการผลิตก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน เป็นอำเภอที่มีพื้นที่การปลูกกาแฟ หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่มากเป็นอันดับสองของจังหวัดน่าน ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอสองแคว ได้ส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ จัดตั้งแปลงใหญ่กาแฟตำบลชนแดน โดยใช้กระบวนการตามระบบส่งเสริมการเกษตร เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรได้แก่ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ เทรนนิ่ง มีการอบรมให้ความรู้เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตเพิ่มขึ้นลดการใช้สารเคมี สอง การเยี่ยมเยียน Visiting มีการเยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกรให้คำแนะนำในการบริหารจัดการกลุ่ม รวมทั้งตรวจสอบโรคและแมลงในแปลงของเกษตรกร รวมทั้งช่วยหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร สาม การสนับสนุน Supporting สำนักงานเกษตรอำเภอสองแควเป็นผู้ประสานงานขอสนับสนุนเครื่องสีกาแฟจากมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่าน สนับสนุนบรรจุภัณฑ์กาแฟได้รับการตรวจวิเคราะห์ดินจากสถานีพัฒนาที่ดินน่าน นอกจากนี้โรงคั่วกาแฟนอน่านได้สนับสนุนการทำกาแฟคุณภาพและส่งเสริมด้านการตลาดรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ สี่ การนิเทศงาน Supervision รับการนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรจากสำนักงานเกษตรจังหวัดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาและหาแนวทางการสนับสนุนการดำเนินงานส่งเสริมการจัดการด้านการผลิตและการตลาด ห้า การจัดการข้อมูล Data Management ได้จัดทำปฏิทินการปลูกพืชและอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้แก่เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง จากการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปปรับใช้ในพื้นที่นอกจากเกษตรกรได้มีผลตอบแทนจากการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรยังได้ราคาที่สูงขึ้นแล้ว ยังได้องค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ มีการทำงานอย่างมีระบบแบบแผนอีกทั้งมีการลดการใช้สารเคมีใส่ใจต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำความสำเร็จจากการขับเคลื่อนงานภายใต้กระบวนการตามระบบส่งเสริมการเกษตรทั้ง ห้า องค์ประกอบสำนักงานเกษตรอำเภอสองแควจะเดินหน้าส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน